ผู้ชมครับหน่วยเฉพาะกิจนราธิวาสได้มีการจัดประชุมให้ความรู้การขับเคลื่อนธรรมนูญหมู่บ้านหรือว่าฮูกมปากัต 9D นะครับเพื่อที่จะมุ่งหวังกำลังพลสามารถนำไปปฏิบัติงานในพื้นที่ได้อย่างมีประสิทธิภาพต่อไปครับ พันเอกมานิตเผ่าพงจันทร์รองผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจนราธิวาสเป็นประธานการประชุมให้ความรู้การขับเคลื่อนธรรมนูญหมู่บ้านหรือฮูกมปากัต 9D พร้อมหารือประสานการปฏิบัติที่ห้องประชุมหน่วยเฉพาะกิจนราธิวาสค่ายกัลยาณิวัฒนาอำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาสซึ่งมีพันเอกปัทภีพุทธพลผู้อำนวยการกองสันติวิธีศูนย์สันติวิธีกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้าเป็นวิทยากรบรรยายให้ความรู้และแนวทางการปฏิบัติการขับเคลื่อนให้กับกำลังพลหน่วยเฉพาะกิจนราธิวาสผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจประจำพื้นที่ฝ่ายกิจการพลเรือนชุดปฏิบัติการกิจการพลเรือนชุดเสริมสร้างความเข้าใจชุดควบคุมพื้นที่ 954 พันเอกมานิตเผ่าพงจันทร์นะครับรองผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจนราธิวาสกล่าวว่าการประชุมในวันนี้นะครับคือวันที่ 6 มิถุนายนที่ผ่านมาเพื่อสร้างความเข้าใจนำไปสู่การขับเคลื่อนในการปฏิบัติงานในพื้นที่ในเรื่องธรรมนูญหมู่บ้านจะได้เข้าใจว่าฮุกมปากัต 9D มีอะไรบ้างและมีวิธีรวมไปถึงแนวทางที่จะขับเคลื่อนโดยเฉพาะการขับเคลื่อนของหน่วยงานความมั่นคงในพื้นที่การมีส่วนร่วมเพื่อดึงหน่วยงานหรือความเชื่อมสัมพันธ์ระหว่างหน่วยงานที่จะต้องไปขับเคลื่อนเพื่อก้าวไปสู่สัมฤทธิ์ผลเป็นรูปธรรมพร้อมเน้นย้ำให้ทุกหน่วยได้เริ่มดำเนินการขับเคลื่อนตามแนวทางปฏิบัติที่สอดคล้องเหมาะสมและมีประสิทธิภาพต่อไปครับ